สวัสดีครับ รีวิวรถ 1 นาทีโดยรถบ้านสุขุมวิท วันนี้ขอเสนอ Isuzu Dragon ปี 02 ราคาเพียง 179,000 บาทครับ เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนเป็น D-Max เครื่องรุ่นนี้นี่ทนสุดๆเลยครับ โอกาสพังนี่ยากมาก ใส่ล้อแม็ก TE 37ขอบ18 ภายนอกนี่สีดีครับ สวยงาม เครื่องแน่นครับ ควันไม่ไหล ห้องเครื่องสวยครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนัก รุ่นนี้นี่พิมพ์นิยมนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องอะไหล่ถูก อะไหล่นี่ถูกมากๆ วัยรุ่นยุค 2000 นี่ฮิตมากครับสมัยนั้น ภายในดีครับ เทคโนโลยีน้อยๆ พังยากๆ สนใจติดต่อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ